วันนี้เปิดถังนะครับถังที่สามถังที่สามครับโอเค้าถ่า,านรับถ่านเติมนำมาครับรับถ่านมีไม้ เป็นไม้สะเดานะครับไม้สะเดาสวยครับสวยน้ำมันครับเรามาดูกันครับ,รบนี่ก็เป็นเตาที่สามนะครับสวยงามมากครับเปิดเตาที่สามนะเช้านี้ครับเช้าว,วันที่สิบเอ็ดธันวาสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับเป็นฐานโอเคครับใช้ได้ครับสวยงามมากครับเรามาดูกันครับนะครับให้ดูรอบๆครับรอบเตานะครับฐานครับฐานไม่ฐานมะขามนะครับฐานมะมะขาม

ต้อเป็นแท่งมาแท่งสวยนะต้องแท่งสวยมาเอ้ยอะย่ในเตาเลยก่อในเตาอันนี้ไม่มะขามเี่ยมโอ้อะไรท่านกาบมันเอาง้ามหรอครับไดไหมดไม่ไม่เป็นกี่เท่าพวกนี้ โชเลยโชว์เลยเอาอย่างสวยเลยโชว์เลยโอ้ช่อสีเฮ็ดก็หน่ะตัวแบกมันก็ไมีสีเทาโอ้จำเนื้อดุบซุกสวยเลยเมื่อนี้พอเบิ้งกะลูกเออมันบมันมันเป็นสิเกลี่ยเลยนจับดูก็รู้งามงามงามแท้แฉแงมว่า ใจกลางท่อมันจะหมดค่อยทิ้งเตาโอ้พี่นมาใสยงามลยแต่ถึงมาอีกววาเต็นแนล้ว Photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. Star shone in our eyes like the lights of fire blasts. We were obsessed and we felt warmth in our chests. Your heart was full of dreams, it made you feel extreme. Give me a sense. หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยหรือว่ากดกระดิง่งติ้งน้องติ้งน้อง,ง,ง,งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้บาวิสายคนโก้ลาจากท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ